เมื่อเช้าก็เลย ตั้ง premiere ไว้ทำไว้ตั้งแต่เมื่อวานนั่นแหละขึ้นเวลา premiere ไว้ตอนเช้า ยังไม่รู้ว่าจะได้เดินออกไปหรือเปล่า ไม่น่าจะได้เดินออกไปนะวันนี้รู้สึกตัวเองเพลียเพลียอยู่ ก็ดีใจกับการได้ เอ็กเซน ดีใจกับการได้เอ็กเซนแต่ว่าตัวเองก็รู้สึกจะเพลียเพลียนิดนึง เพราะเมื่อวานนี้ก็เดินยาวเหยียดเลยนะ กว่า แฟนจะตื่นพอแฟนตื่นก็เตรียมตัว กลับบ้าน กลัวรถจะติด กลัวรถจะติด น้องเรสวัสดีค่ะยายยังไม่ได้ไปหาน้องเรเลยเด้อ น้องเรก็ พี่ยมพรสวัสดีจ้า แม่น้องเร น้องเรเป็นยังไงมั่งเนาะหายยัง แม่น้องจ้าน้องเรหายหรือยังคะ น้องเรก็ให้หัวใจกอดกอดมา แม่น้อง แม่วาสวัสดีค่ะทักทายพูดคุยกันนะคะทักทายพูดคุยกัน อยู่ด้วยกันอีก4 นาทีนะคะอภรไปขึ้นไลฟ์เลยหนู แม่น้องยัง ไม่หายวันนี้ไม่ได้ไป เรียนโอ้ขอให้หายไวๆเด้อ ขอให้หายไวๆนะคะขอให้พระคุ้มครองนะคะให้หายไวๆแม่วาสวัสดีแม่น้องเร แม่น้อง พี่เดสวัสดีค่ะ แม่น้องก็ให้หัวใจกอดๆมา แม่น้องเหมือน จะหายแต่ก็ไม่หายค่ะ มันก็ ต้องใช้เวลาเลยนะไม่ว่าจะเป็นอะไรมันก็อย่างนั้นแหละ ต้องใช้เวลาแล้วถ้าร่างกายมันอ่อนแอก็ยิ่งยึดไปใหญ่เลย ขนาดยาย แค่เดินเดินเขาบอกว่าลูอิสสวัสดีค่ะโอ้ให้ลูอิสดูก่อนลูอิสเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะ ลูอิสให้ยายแปะตรงไหน ยายแปะตรงนี้ <laughs> มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า ยินดีด้วยมาแล้วจ้ามาแล้วจ้าปิดตรงนี้เลย ขอบคุณนะคะขอบคุณเพื่อนๆนั่นแหละถ้าไม่มีเพื่อนๆก็ไม่ได้ตรงนี้นะคะ ได้ตรงนี้เพราะเพื่อนๆนะคะ ยายทำคนเดียวคงไม่ได้ ก็เพื่อนๆให้กำลังใจมาตลอด ช่วยดัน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 จนมาถึงจุดนี้ ทีแรกยายว่าจะหยุดเลยนะ นะฮะ เพื่อนๆมาให้กำลังใจก็เลยมีกำลังใจทำต่อ เดินปวดขาก็ปวดแต่ก็ต้องทำ <laughs> เออ ก็อาทิตย์หนึ่งอ่ะลุยจ๋า เป็นเพราะเราอยู่ยุโรปหรือเปล่า เพิ่งทำกับข้าวให้ลูกเสร็จ แสดงว่าลูอิสเอาฟรีแล้วใช่ไหมเนี่ย ลูอิสเอาฟรีแล้วใช่ไหม เมื่อเช้าก็เห็นมาบ้านยายมุ้ยอยู่ บ้านยายมุ้ยก็ขึ้นชั่วโมงหนึ่งเมื่อเช้า ก็ไปเรื่อยๆไงเพราะว่า ถ้าเกิดว่าหักโหมเยอะก็เหนื่อยเพราะเราทำสองหลังเนาะ ก็รอดู ว่า บ้าน ยาย สุพาจะเป็น ยังไงเนาะ การเก็บเหรียญการ เดินทางต่อจะเป็นยังไงยังไม่รู้เลยอนาคต ก็เลยชะลอชะลอไว้ก่อนใช่ค่ะยุโรปจะง่าย ก็รู้สึกว่าจะไวอยู่นะ จะไวอยู่ ขอบคุณนะคะขอบคุณ ทุกกำลังใจ โอ้ยายเอาฟรีเมียด้วยมันเนี่ยอ๋อ <laughs> ยาย <laughs> ลุยจ๋ายายเอา ให้